ปัจจุบันนะครับการแข่งขันบนโลกธุรกิจนอกจากจะเปิดกว้างแล้วนะครับการแข่งขันก็ยังดุเดือดด้วยเช่นเดียวกันครับผู้ที่จะชนะในเกมนี้นะครับส่วนใหญ่แล้วเนี่ยจะต้องมีทั้งทุนนะครับมีทรัพยากรต่างๆซึ่งถือว่าเป็นแต้มต่อที่สำคัญเลยทีเดียวในการที่จะเอาชนะในตลาดที่เสรีนี้ได้แน่นอนนะครับว่าผู้ที่ครองส่วนแบ่งทางการตลาดส่วนใหญ่เนี่ยก็น่าจะเป็นกลุ่มรายใหญ่ครับรายเล็กๆเนี่ยก็เหนื่อยหน่อยนะฮะเพราะว่าจะเข้าไปแทรกตัวในการทำธุรกิจโดยเฉพาะในกลุ่มตลาดแมสเนี่ยค่อนข้างยากเลยทีเดียวเพราะฉะนั้นเรื่องนี้ครับทางกระทรวงพาณิชย์จึงเห็นความสำคัญอย่างมากครับในการที่จะผลักดัน support แล้วก็สนับสนุนให้กลุ่มธุรกิจรายเล็กๆนะครับสามารถที่จะเกิดบนธุรกิจได้โดยเฉพาะในกลุ่มตลาดที่ชื่อว่า Niche Market ครับซึ่งถือว่าตรงนี้เนี่ยอาจจะเป็นทางออกที่สำคัญในการแก้ไขปัญหาตรงนี้เลยทีเดียวก่อนอื่นนะครับไปรู้จักกับ Niche Market ก่อนว่าคืออะไรนะครับ Niche Market ก็คือการผลิตสินค้าขึ้นมาเฉพาะเจาะจงกับกลุ่มความต้องการของผู้บริโภคที่มีความเฉพาะเจาะจงบางอย่างครับแน่นอนนะครับว่าสินค้ากลุ่มนี้เนี่ยผลิตขึ้นมาแล้วเนี่ยก็จะมีมูลค่าที่สูงนะครับผมเพราะว่าเป็นกลุ่มเฉพาะอีกอย่างหนึ่งก็คือว่าสินค้าในกลุ่มนี้เนี่ยมักจะมาตอบสนองความต้องการบางอย่างที่ในตลาดแมสไม่มีครับเพราะว่ามันมี value หรือว่ามีมูลค่าของมันอยู่นั่นเองซึ่งสินค้าในกลุ่มนี้เนี่ยพอปรากฏตัวขึ้นมาทีบนตลาดก็มักจะสร้างความตื่นตะลึงให้กับคนที่ได้พบเห็นซึ่งถ้าหากว่าไปดูสินค้าในกลุ่มนี้เนี่ยมันเฉพาะเจาะจงอย่างไรนะครับก็หนึ่งก็คืออาจจะเป็นสินค้าในกลุ่มของผู้สูงอายุสินค้าของกลุ่มแม่และเด็กสินค้าสำหรับสัตว์เลี้ยงนะครับหรือว่าสินค้าสำหรับการตกแต่งบ้านเป็นต้นนั่นเองครับกรมส่งเสริมการค้าระหว่างประเทศหรือว่า DITP นะครับก็เลยมีโครงการดีๆขึ้นมาเพื่อที่จะให้ผู้ที่เรียนรู้การทำการค้าระหว่างประเทศนะครับสามารถที่จะมาเรียนรู้เทคนิคต่างๆโดยเฉพาะการที่คุณจะออกไปส่งออกสินค้านั่นเองครับผ่านโครงการที่ชื่อว่าโครงการบ่มเพาะธุรกิจเพื่อเจาะตลาดเฉพาะ Niche Market นะครับเป็นโครงการที่จะบ่มเพาะตั้งแต่ต้นน้ำไปจนถึงปลายน้ำเลยนะครับเพื่อให้ผู้ประกอบการนั้นเรียนรู้แบบเจาะลึกไม่ว่าจะเป็นกิจกรรมเพื่อพัฒนาผู้ประกอบการนะครับโดยเฉพาะการติดอาวุธทักษะทางด้านการตลาดการวิเคราะห์เพื่อนำไปปรับใช้ในการพัฒนาแบรนด์นะครับการพัฒนาสินค้าเพื่อสร้างมูลค่าเพิ่มนะครับโดยมีผู้เชี่ยวชาญมาให้คำแนะนำแบบรายบริษัทกันเลยทีเดียวทำให้สินค้านั้นสามารถตอบโจทย์ตลาดได้มากยิ่งขึ้นครับโดยรวบรวมความรู้นะครับที่ผู้ประกอบการ เอส เอ็ม อี นะครับรวมถึงบุคคลทั่วไปที่สนใจเนี่ยสามารถที่จะเข้าไปเรียนรู้สาขาวิชาต่างๆที่เกี่ยวข้องกับการประกอบธุรกิจได้ด้วยอีกด้วยครับและที่สำคัญนะครับเมื่อผู้ประกอบการผ่านโครงการบ่มเพาะนี้แล้วนะครับทาง DITP เองก็ได้มีการจัดกิจกรรมต่างๆนะครับเพื่อส่งเสริมการค้าให้กับผู้ประกอบการไปต่อยอดได้ครับไม่ว่าจะเป็นงานแสดงสินค้าแบบออฟไลน์หรือว่าออนไลน์นะครับอย่าง Style Bangkok หรือว่างานแสดงสินค้าในต่างประเทศภายใต้การดูแลของกรมอีกด้วยครับทั้งยังต่อยอดทางการค้านะครับด้วยกิจกรรมจับคู่เจรจาการค้ากับผู้ซื้อในต่างประเทศโดยตรงเพื่อให้ ตลาด Niche Market ที่คนมองว่าเป็นกลุ่มเล็กๆนะครับ แต่ปัจจุบันนี้มันไม่เล็กแล้ว และใครที่ทำธุรกิจในตลาด Niche ก็สามารถ reach ได้ครับสำหรับผู้ประกอบการไทยที่สนใจเปิดโลกการค้ากับตลาดเฉพาะนะครับ ก็สามารถเข้าร่วมโครงการได้ โดยสมัครเป็นสมาชิกของกรมนะครับ นอกจากจะได้รับโอกาสในการพัฒนาทักษะทางการตลาดจากผู้เชี่ยวชาญ ให้มีความเหมาะสมกับความต้องการของผู้บริโภคแล้วนะครับ ยังมีโอกาสในการเข้าร่วมกิจกรรมส่งเสริมการค้าในต่างประเทศอีกด้วยครับ สามารถเข้าไปศึกษาข้อมูลที่มีประโยชน์พร้อมทั้งติดตามเทรนด์ความเคลื่อนไหว ตลาดสินค้า และบริการรอบโลก ได้จาก ห้า ช่องทางหลักของ DITP ดังนี้ครับ หนึ่ง ก็คือสมัครสมาชิกของกรมครับที่เว็บไซต์ drive dot ditp dot go dot th ครับ สอง คือแอปพลิเคชัน DITP One รวมบริการดิจิทัลการค้าระหว่างประเทศ ครบจบในแอปเดียว สาม คือ Facebook Fanpage นะครับ หนึ่งหนึ่งหกเก้า DITP Service Center สามารถเข้าไปนัดหมาย สอบถามหรือว่าขอข้อมูลในการพูดคุยกับเจ้าหน้าที่ได้ สี่ ครับ คือ DITP Line Official Account นะครับ ให้คุณเนี่ยไม่พลาดทุกการอัปเดตข่าวสารในแวดวงการค้าทั้งในและก็นอกประเทศเลย และ ห้า ครับ ถ้าหากว่าคุณเนี่ยพบปัญหาเกี่ยวกับการใช้งานก็สามารถติดต่อขอรับบริการต่างๆ จากกรมได้ที่สายตรง DITP Call Center หนึ่งหนึ่งหกเก้า ครับ ซึ่งช่องทางเหล่านี้นะครับจะมีเจ้าหน้าที่ให้ความรู้ดีๆครับ ขอให้คำแนะนำให้คำปรึกษากับผู้ประกอบการด้วยความใส่ใจ เพื่อให้ธุรกิจของคุณนั้นสามารถบินได้ไกลขึ้นกว่าเดิมครับ